สวัสดีครับ พบกับแป๊ะอินเตอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตามากกว่า ยี่สิบห้า ปี ทุกวันนี้เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเราใช้สายตามากน้อยเพียงใด ไม่ว่าจะใช้กับโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ในการทำงาน หรือแม้แต่เราจะอ่านหนังสือ ในทุกๆเวลาเราต้องใช้สายตาต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเรามาดูแลสุขภาพตาด้วยการถนอมสายตา ด้วยแว่นดีๆ เลนส์ดีๆ ในการปกป้องสายตา ถ้าคุณต้องการเลนส์กรองแสงสีฟ้าที่ดีเพื่อคุณและคนที่คุณรักมาที่แว่นอินเตอร์ตลาดศรีสวัสดิ์สิครับ แว่นอินเตอร์อยู่หน้าตลาดศรีสวัสดิ์ติดถนนสายหลักพุทธมณฑลสายสี่ มีที่จอดรถสะดวกสบาย เปิด เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มทุกวัน